สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันนะคะ Kanyachach พารารักษ์นะคะ วันนี้ดิฉันได้มาทำธุระแถวแถว Central World ค่ะ แล้วนี่เลยค่ะ พบกับเปิดบั้นท้าย Original นะคะ จัดวันที่ 10 จนถึง 15 นะคะ พฤศจิกายนนะคะ บริเวณลานด้านหน้า Central World ค่ะ
Yeah. Don't just take your clothes off,
ในงานก็จะมี
take the problems off, take the armor off, take all the drama off.
มาตรการ ป้องกันโควิด -19 นะ คะ จะมี
Let go of the responsibilities you've been holding down.
น้องสาว สวยเนี่ยยืน ตรวจวัดอุณหภูมิขาช็อปทั้งหลายนะคะ
Know it's a lot on your mind, but I need your focus now.
ก็ ขอความร่วมมือด้วยนะคะ
I need that. Yeah,
รับผิดชอบ สังคมร่วมกันนะคะ
I give you that.
โดยการให้ความร่วมมือให้น้องเขาตรวจวัดอุณหภูมินะคะ
Yeah.
ก็จะมีเสื้อผ้ามือสองค่ะ มือหนึ่งก็มีนะคะ ในบูธนี้นะคะ น้องเขาถอยรถเข้ามาในบริเวณงานเลย ทำเหมือนร้านค้าเคลื่อนที่เลย ก็จะมีกางเกงเสื้อผ้าแขวนในรถ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ จำนวนคนก็เลยจะน้อยนิดนึง อันนี้เป็นเสื้อผ้ามือสองค่ะ ได้ทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นแผ่นเสียงรุ่นเก่าอะค่ะ ก็มีทั้งเพลงไทยเพลงหลังนะคะ ก็ลองมาดูนะคะ เผื่อถูกใจนะคะ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากมาย มีถุงผ้าด้วย ในงานนี่มีของหลากหลายเลยนะคะ มีเครื่องประดับ มีนาฬิกา มีกระเป๋าแบรนด์เนมทั้งใหม่และเก่า แล้วก็มีรถดัดแปลงขายของด้วยนะคะ ก็ลองมาดูนะคะ อาจถูกใจก็ได้ แล้วราคาก็จับต้องได้ มันไม่ได้แพงอะไรมากมายนะคะ เสื้อผ้าก็มีตั้งแต่ของวัยรุ่นจนกระทั่งวัยทำงานค่ะ อันนี้เป็นร้านกระเป๋าทั้งมือหนึ่งมือสองเลยค่ะ ก็อย่าลืมมาช้อปปิ้งกันนะคะ หน้า Central World ค่ะ ราคาเบาๆจับต้องได้ค่ะ วางกับพื้นก็มีค่ะ แต่เขาก็มีผ้ารองเนาะ นี่มีตุ๊กตามือสอง ทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นรองเท้ามือสอง สามารถลองสวมใส่ได้เลย อันนี้เป็นมุมนั่งสบายๆค่ะ
You're so fucking cool. Just way too fucking cool. And I don't really care if you're shit you spun. No, I don't want to listen to the shit you spun. Everyone's too cool. Everyone's too fake. I try to start a conversation.
อันนี้เป็นกระเป๋ามือสองค่ะ แต่จะเป็นกระเป๋าผ้าซะส่วนใหญ่นะคะ รณรงค์ร่วมกันนะคะ ใช้ถุงผ้าดีกว่าค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม Kanyachach พารารักษ์ด้วยนะคะ